จากต้นฝ้าย เปลือกไม้ และขี้ควาย จากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ผ่านกระบวนการทำเส้นฝ้ายด้วยมือ สู่งานถักทอเป็นผ้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาติ สร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน
สวัสดีค่ะ พวกเข้ากลุ่มโคกดอกฝ้ายค่ะ กลุ่มพาทอผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติบ้านโคกสวัสดิ์ตำบลนโสอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรค่ะ ของเฮาเป็นกลุ่มสีธรรมชาติ เป็นทำด้วยดอกฝ้าย ใบไม้ เปลือกไม้ แล้วก็ขี้ค่ะ เอกลักษณ์ของเราคือเปลือกใบขี้ แล้วก็ผลค่ะ เราเราย้อมจากธรรมชาตินะคะ ตอนแรกเขาปลูกไฟปลูกไฟเขาก็เก็บไฟมากกาสีมาการมา อิ่ว ค่ะมาอิ่ว อิ่วเป็นชิ้นแล้วก็ไป ไปอันดีดค่ะ ดีด เวลาไปดีดแล้วเราก็จะไปก่อเป็นก้อเป็นได้ค่ะ เป็นได้แล้วก็เข้ามาเข็น เข็นแล้วเราก็เปีย ค่ะ เปียเปียเป็นเป็นเส้นมาเป็นเส้นมาแล้วก็เปีย เปียแล้วเราไปย้อม ย้อมก็จากเปลือกไม้ เปลือกไม้ใบไม้ เหมือนกับตรงนี้ค่ะ จะเป็นเปลือกไม้ค่ะ ของเราเปลือกไม้ตัวนี้ ไม่ ไม่ลิ้นฟ้าค่ะนี่ตัวนี้ไม่ลิ้นฟ้า มันจะได้ออกเขียวอมเหลืองค่ะ ค่ะภาษาไทยอีหยังกับว่าจากแต่ว่าเขาว่าเพกาค่ะ แล้วก็มีอีกไม่อาล่าง ไม่ก้อนที่หมู ไม่กระโดน เราจะลงปูน เวลาย้อมลงปูนเราจะได้น้ำตาลค่ะ มันจะได้สีน้ำตาลค่ะ ถ้าอยากได้เข้มก็ลงหลาย อยากได้บ่ได้เข้มก็ลงหน่อย คือชมพู่ค่ะ ชมพู่คือลงหน่อยค่ะ อยากสีเทาก็ลงโคนเรามีโคนที่น้องทุยแล้วก็หมักด้วยผลไม้บักเกลือบักบกบักเหลื่อมค่ะ เพราะว่าพวกพวกเขาเด็ดจากธรรมชาติค่ะบ่เป็นพิษเป็นไฟกับผู้ใดค่ะ แล้วก็ของเราการันตีจากโลโตกีค่ะ เชื่อได้ในการันตีในโลโตกีของเราค่ะ ของเรามาตรฐานมพช ระดับห้าดาวค่ะ ได้ค่ะ พวกเราตั้งกลุ่มมาตั้งแต่ปีที่สามค่ะ ปีที่สาม แต่ตั้งกลุ่มกันมาแต่ก่อนเนี่ยตั้งกลุ่มเป็น ยี่ยี่สิบคนประธานหนึ่งแต่ก่อนประธานจันทรเพิ่นยาก ตอนนี้เพิ่นยากก็เลยเปลี่ยนมาเป็นนั่งสุมาลานี่แหละค่ะ ตอนนี้ค่ะ แล้วก็มีสมาชิกแต่ก่อนมียี่สิบคนแล้วประธานหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดแต่ตอนนี้ ของเฮามีสมาชิกสามสิบหกคนค่ะ ตอนนี้มีเงินสนับสนุนจากหน่วยงานรัฐคนมาสนับสนุนค่ะก็มีอบตมีกศนมีพชค่ะพชจังหวัดพชกุดชุ่มของเฮาแล้วก็สุดท้ายนี่คือกลุ่มระดับสตรีค่ะ สตรีซอยสนับสนุนเลยนะคะเด้อกลุ่มของเฮาค่ะซอยสนับสนุนเลย ซอยซื้อซอยนี่นะคะเพราะว่าของของเฮาของเป็นฝ่าฝ่ายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝ้ายนะคะ หลังจากที่มีการพัฒนากลุ่มรวมตัวกันตั้งแต่ปี สี่สาม เราก็มีการพัฒนา รูปแบบผลิตภัณฑ์มาเรื่อยๆนะคะ จนปี หกสิบ เราได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาทเพื่อใช้ในการ พัฒนาผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเรานะคะ ติดต่อกันก็คือปี หกสิบ แล้วก็ปี หกสิบเอ็ด ในวงเงินปีละ ห้าหมื่น บาทค่ะ แล้วต่อมาปีปัจจุบันณปัจจุบันนะคะ เราขอรับการสนับสนุนเพิ่มจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท เนื่องจากว่าเราจะมีการดำเนินงานในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ค่ะ จากผืนผ้ามาเป็นกระเป๋า เป็นเสื้อ เป็นย่าม เป็นหมอน ค่ะ ก็เลย ซึ่ง ทำให้กลุ่มได้รับการพัฒนามากขึ้น แล้วก็สามารถผลิตชิ้นงานได้เยอะขึ้น เนื่องจากการสนับสนุนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่เราได้รับการสนับสนุนมานะคะ รายได้หลักๆของเราก็คือ ก่อน ก็คือขายตามงานต่างๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเนื่องจากยุคของโควิด เราก็เลยมีการพัฒนารูปแบบการขายเป็นรูปแบบการขายออนไลน์ เรามีทั้งเพจโคกดอกฝ้าย แล้วก็ เฟซบุ๊ก โคกดอกฝ้ายค่ะ แล้วก็ ทำให้ เป็นช่องทางการขายในยุคของโควิดนะคะ ถ้าถ้าลูกค้าอยากได้นะคะ ขอเชิญเข้าไปเยี่ยมชมได้ในเพจโคกดอกฝ้าย แล้วก็ เฟซบุ๊ก โคกดอกฝ้าย หรือว่าแอดไลน์ได้ค่ะ ในเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง แปด ค่ะ
ขอขอบคุณ กรมการพัฒนาชุมชน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยโสธร นายสรวิทย์สมพงษ์ นายอำเภอกุดชุม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกุดชุม องค์การบริหารส่วนตำบลนาโศก และหน่วยงานทุกหน่วยงานที่ได้ให้ความสนับสนุน กลุ่มทอผ้าฝ้ายด้วยมือย้อมสีธรรมชาติ บ้านโคกสวาท หมู่สิบ ตำบลนาโสด อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร
ขอเชิญแวะมาเยี่ยมชมกลุ่มโคกดอกฝ้ายนะคะ